และสุดท้ายตอนจบจะมีโปรเจกต์หนึ่งทุกคนต้องทำงานมา pitching พี่หนึ่งชิ้น งานน้องจะได้ on air จริงๆ
โจทย์ที่พวกหนูได้รับมาก็คือทำรายการของเด็กฝึกงาน โดยจะเป็นโปรเจกต์จบของพวกหนู
พี่จะไม่ค่อยชอบเวลาแบบขายงานแล้วก้มดูสไลด์พี่รู้สึกว่าเราไม่ get สิ่งที่เราทำเองอะ
คำถามคือเทรนด์ YouTube ตอนเนี้ยรายการแข่งอ่ะมันมาจริงๆใช่ไหม
เพราะอย่างพี่พี่ไม่เข้าใจเลยทั้งสองเกม
ปัญหาหน้างานตอนนั้นก็คืออยู่ดีๆมีใครไม่รู้ลากสายไฟโผล่มานั้นเป็นปัญหาที่หนูไม่ได้คิดว่าอยู่ดีวันนี้จะมีคนมาลากสายไฟตัดหน้ากล้อง
มายังกระป๋ออะกระป๋ออะ
ยังเลยค่ะ บอกครึ่งซอยแล้วครึ่งซอยคือตรงไหน
เป็นเวลากว่า 4 เดือนเต็ม ที่เหล่า GoodDay Trainee ทั้ง 12 ชีวิต เรียนรู้และฝึกฝนเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากพี่ๆทีมงานในแผนกต่างๆของช่อง goodday และครั้งนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องนำความรู้ที่ได้ไปทั้งหมด มาใช้ฝ่าฟันกับบททดสอบส่งท้ายของการฝึกงาน ที่จะเป็นตัวชี้ชะตาว่าใครจะสอบผ่าน หรือใครไม่ผ่านการฝึกงานกับช่อง goodday ภายใต้ภารกิจสร้างสรรค์รายการใหม่
และสุดท้ายตอนจบจะมีโปรเจกต์หนึ่งทุกคนต้องทำงานมา pitching พี่หนึ่งชิ้นงานน้องจะได้ on air จริงๆในช่อง goodday
ที่เหล่าเด็กฝึกจะต้องลงมือทำกันเองทุกขั้นตอน โดยเริ่มจากการระดมสมองคิดรูปแบบรายการ
ก็คือรอบที่แล้วที่เราเสนอกันทั้งหมดจะมี 43 ไอเดีย เสร็จแล้วเราก็มากรุ๊ปมันจะเหลือแค่ 4 อัน
ทุกคนอ่ะโหวตได้แค่คนละหนึ่งครั้ง ใครเลือก Good Day Good Talent ยกมือขึ้น
ของ
มติในที่ประชุมถือเป็นที่
เกินครึ่งแล้ว 11
และก่อนที่น้องๆ จะได้นำเสนอไอเดียรูปแบบรายการใหม่ ที่ได้จากการตกผลึกทางความคิดร่วมกันภายในทีมต่อหน้าพี่โคดี้เหล่าเด็กฝึกจะต้องฝ่าด่านทีมผลิตรายการของช่อง goodday อย่างพี่ๆครีเอทีฟและพี่ๆโปรดิวเซอร์เพื่อเป็นการตรวจเช็คคุณภาพ และให้อยู่ในเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานก่อนถึงมือพี่โคดี้นั่นเอง
ก็คือบ่าย 3เราจะเริ่ม present งานรายการของเด็กฝึกงาน ที่เราช่วยกันทำ12 คนว่ามันจะเป็น mood ยังไง แล้วก็เราเอาความเป็นตัวเองใส่ลงไป
พวกเราก็คือแบบว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าแทบจะไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว จากโจทย์ที่พวกหนูได้รับมาก็คือจะเป็นทำรายการของเด็กฝึกงาน โดยจะเป็นโปรเจกต์จบของพวกหนูพวกหนูอะทำมา 4 option
option แรกนะครับ เป็นชื่อรายการว่านึกอยากจะแข่ง เอ้าแข่ง The Passion Match ก็คือรายการแข่งขันที่เอาคนที่มี passion เดียวกันมาแข่งกัน
ชั้นที่ 2 นะคะ รายการเรียลิตี้การแข่งขันที่มาพร้อมกับโจทย์การแข่งขันสุดท้าทายจะเป็นกีฬาบ้านบ้านค่ะ ก็จะมีการแข่งพับผ้า แข่งล้างจาน แข่งกวาดบ้าน
ต่อมาจะเป็น option ที่ 3 นะคะ กีฬา 5 เท่า โดยกีฬาของเราก็คือจะเป็นรายการเรียลิตี้ที่จะมาแข่งกีฬาที่เป็นอุปกรณ์ผิดไซส์อะไรเงี้ยค่ะ อย่างเช่น อันที่มันใหญ่ก็ทำให้มันเล็กลง หรืออุปกรณ์ที่มันเล็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นเลย
option ที่ 4 นะคะจะเป็น Sheep Hide เกมซ่อนแกะ มันจะเป็นรายการที่เราจะเอากลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มคนมาทำกิจกรรมร่วมกัน โดยที่เราจะมีภารกิจที่พวกเขาจะต้องทำร่วมกันให้สำเร็จ ทุกคนจะต้องเอาภารกิจเนี้ยค่ะไปตามหาธงที่มีชื่อของตัวเองติดอยู่
ประมาณนี้ค่ะ 4 option
ซึ่งถ้าสำหรับพี่อ่ะถ้าสี่
เป็นสันไปได้จริง
option อ่ะพี่มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ
มันคือแข่งขันหมดเลย
ใช่ค่ะ
ถามว่าผิดไหมไม่ผิด แต่ว่าพี่รู้สึกว่าถ้ามันจะเป็น option ในการขายรายการมันต้องยึดที่รูปแบบภาพรวมก่อน เช่น กิน เที่ยว แข่งขัน เอออะไรอย่างเงี้ย คือ category ที่มันต่างกันออกไปเลย
สำหรับพี่อะเกมที่สี่อะคือมันซับซ้อนเกิน แล้วเราดูแล้วเราจะได้อะไรจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น
มันสนุกคนเล่นด้วย แต่ว่าบางทีมันไม่สนุกคนดู
คือพี่รู้สึกว่าจากที่ฟังอ่ะพี่รู้สึกว่ามันยากมากมันดูแบบจริงจังมันดูแบบเครียดมากอะไรเงี้ย
ตอนเนี้ยมันแข่ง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 ไปหมดเลยคำถามคือ เทรนด์ YouTube ตอนเนี้ย รายการแข่งอ่ะมันมาจริงๆใช่ไหม เออแล้วรายการท่องเที่ยวไปไหน talk ไปไหนรายการทำอาหารไปไหนคือตอนเนี้ยเหมือนพี่ไม่รู้ว่าน้องๆประชุมงานกันยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่า เหมือนเวลาคิดงานอ่ะลองคิดจากตัวเองก่อนว่าตัวเองอินอะไรอยากทำอะไร
อยากรู้ว่าตอนคิดไอเดียทั้งหมดอะแบบรู้สึกสนุกปะตอนที่คิด
พวกหนูว่าสนุกกันแรกๆเหมือนหลังๆเหมือนแบบมันเริ่มเครียดขึ้นมันก็เริ่มไม่ค่อยสนุกละ
อยากให้น้องรู้สึกสนุกกับมันจริงๆอ่ะ
อืม
เพราะว่าพอน้องเล่าแล้วน้องไม่สนุกอ่ะ มันออกเลยว่ามันไม่สนุกแล้วถ้าคนทำไม่สนุกอ่ะเราจะทำให้มันสนุกได้ยังไง
พี่จะไม่ค่อยชอบเวลาแบบขายงานแล้วก้มดูสไลด์พี่รู้สึกว่าเราไม่ get สิ่งที่เราทำเองอะเออเวลาขายงานคือมั่นใจเลยเล่าไปเลยว่าคิดอะไรอยู่ในหัวพูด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 ได้เลย
ได้คำแนะนำจากรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์ตรงจากการทำงานจริง ชี้แนะเพื่อให้น้องๆฝึกงาน ได้นำไปพัฒนาต่อยอดในงานของตัวเอง ซึ่งนี่นับเป็นก้าวแรกเท่านั้น
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ปรับอีกนิดหน่อย
แต่ก็ทำให้น้องบางคนถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว
เก่งแล้ว
ไม่ลองนะ
แม้ว่าความเหนื่อยล้าจะทำให้เกิดความอ่อนไหว แต่กำลังใจที่เกิดจากทีมเวิร์กก็นำพาให้เหล่าเด็กฝึกสู้ต่อ และพัฒนารายการของตัวเองจนพร้อม ที่จะนำเสนอต่อหน้าพี่โค้ดดี้เป็นครั้งแรก
ตื่นเต้นอ่ะ
ซ้อม present
ใช่ซ้อม present ถึงตี 5
หนูไม่ค่อยได้คุยกับพี่โค้ดอะเคยลองเข้าไปประชุมในช่วงที่เขาขายงานอะไรเงี้ยค่ะ พี่โค้ดเป็นคนที่แบบมองภาพออก เราต้องแบบเล่าให้รู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
มา นั่ง
โจทย์มาก็คือทำอะไรก็ได้ทำรายการที่เป็นพวกหนูหรือสิ่งที่พวกหนูสนใจอะไรเงี้ยค่ะ
รายการแรกนะคะฉันที่ไม่กล้าฝันนะคะคอนเซ็ปต์ของรายการนี้นะคะก็คือพาคนที่มีฝันเนี่ยไปทำตามฝันจริงแล้วว่าความฝันตอนเด็กนะคะอาจจะแบบว่าอยากเป็นอะไรง่ายๆก็พาเขาเนี่ยไปทำฝันให้มันเป็นจริงค่ะ
พี่คิดว่ารายการที่เป็นฝันเยอะอยู่แล้วอ่ะ มันจะดีต่อเมื่อพี่ว่าเราได้คนที่ใช่กับอีกสองคือมันต้องมีเทคนิคการเล่าเรื่องที่ดีอะไรเงี้ย
รายการต่อไปนะคะจะเป็นแนวเกมและพี่โค้ดก็คือชื่อรายการว่าจำเก่งก็คือคอนเซ็ปต์มันคือจำเก่งจำง่ายจำไม่ได้คือตุ๊กอันนี้จะเป็นเหมือนแบบว่าการทดสอบความจำอะไรเงี้ยว่าถ้าใครเนี่ยเป็นคนที่ความจำดีที่สุดอ่ะก็จะสามารถชนะเกมนี้ไป
อันนี้พี่ชอบชื่อนะพี่ว่าชื่อมันย่อยง่ายดี
รายการกลับบ้านกันค่ะเดี๋ยวนี้คนต่างจังหวัดเข้ามาทำงานในกรุงเทพเยอะนานๆทีจะได้กลับบ้านเลยหนูก็เลยรู้สึกว่างั้นเราอะทำรายการพักทำงาน1วันแล้วเรากลับบ้านกันเราเอาคนที่เป็นดาราหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ต่างจังหวัดไปกลับบ้านด้วยกัน1วัน
จริงๆพี่ว่ามันพัฒนาได้หมดนะแต่ถ้าจะต้องเลือกจริงๆหรอ พี่ชอบจำพี่อยากได้เกมมันหนุกๆช่วงนี้พี่ว่าการจำก็เป็นเรื่องที่มันสนุกดีเข้าใจง่ายดีแล้วก็มันมีอะไรที่มันต่อยอดเรื่องความจำได้เยอะพี่เอาพี่ว่านี่โอเคอันนี้ทำจริงได้ ไปลองทำ demo ไหม
ได้ค่ะ
หลังจากที่นำเสนอรูปแบบรายการผ่านแล้วและเตรียมความพร้อมงานด้านต่างๆเป็นที่เรียบร้อยก็ถึงวันที่เหล่า goodday Trainee จะต้องออกกองถ่ายทำรายการของตัวเอง โดยน้องๆแต่ละคนจะต้องลงมือปฏิบัติหน้าที่ตามตำแหน่งของตัวเองเพื่อให้การถ่ายทำครั้งนี้ออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุดโดยเริ่มจากการเตรียมความพร้อมทางด้านอุปกรณ์ของทีมช่างภาพ
สองคนนี้เตรียมตัวมาขนาดไหน
เมื่อวานก็ลองไป block shot ดูแล้วว่าแบบโลจริงเป็นยังไงไปแบบซ้อมถ่ายดูเพราะร้านมันค่อนข้างเล็กอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าในเรื่องของกล้องมีกลัวอะไรเป็นพิเศษป่ะ
กลัวกล้อง heat เพราะว่ามันร้อนมากถ้ากล้องบล็อก heat จะทำไง ปิดก่อน
เราจะเบรกกล้องเลยปะ
ไม่เบรกเพราะว่าเราเอาเผื่อกับตัวนี้
ทดสอบเหรอทดสอบเหรอ
ด้านน้องๆครีเอทีฟที่ดูเหมือนว่าวันนี้จะต้องรับบทหนักในการควบคุมการถ่ายทำเพื่อให้เป็นไปตามไอเดียที่ได้วางเอาไว้รวมถึงการ brief แขกรับเชิญที่ต้องใช้ทักษะการสื่อสารให้เข้าใจง่ายที่สุด
มีสิ่งที่เราคิดว่าแบบไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
น่าจะแบบถ้าพี่เขาช็อตหรือว่าเขาแบบเงียบไปก็อาจจะต้องมีเพื่อนคอยซับอยู่ข้างหลังอยู่คอยแบบคอยกระซิบอะไรอย่างเงี้ย
พี่หรือเราจะช็อตก่อน
ก็ว่าเขาช็อตนี่แหละช็อตเองหลังกล้องอยู่
หลักๆครีเอทีฟอาจจะ run แต่ว่าเราจะถ่ายอะไรบ้างเรื่องถ่ายทั้งหมดเราจะถ่ายตอนไหนเราจะ cut ตอนไหนถ่ายอะไรบีบอะไรบ้าง
แล้ววันนี้พร้อมไหม
พร้อมมันวันนี้แล้วมันต้องพร้อมแล้วมันไม่พร้อมไม่ได้
และทางด้านโปรดิวเซอร์ที่วันนี้จะต้องวางแผนการถ่ายทำให้อยู่ในเวลาที่กำหนด
ตอนทำเบรกคือเผื่อเวลาไว้เผื่อจะแตกแล้วก็เลยคิดว่าคงจะไม่แตกกว่านี้
แล้วพร้อมไหมวันนี้
พร้อมมาก
ซึ่งการถ่ายทำครั้งนี้ก็ได้3พิธีกรตัวจี๊ดจากช่อง Bad Official อย่างพี่เจ พี่เจน และพี่พิมพ์มาเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ
อยากให้พี่พิมตอบขิงพี่สองคนหน่อยขิงพี่เจกับพี่เจแบบยังไงฉันก็จำเก่งสุดอยู่แล้วอ่ะไปดูภารกิจวันนี้กันเลยดีกว่าแล้วก็จะยื่นซองนี้ให้พี่เจน แล้วรบกวนพี่เจแบบเปิดแล้วก็พูดว่าตามสั่งภารกิจพี่เจก็ถือกล้องบอกแล้วก็พยายามพูดไปด้วย
ได้
พี่เจน้องพูดรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องถ้าตอนแรกๆที่น้องเข้ามาใหม่ๆไม่รู้เรื่องนะแต่อันนี้คือดีขึ้นเยอะเลย
ได้รับ
เฮ้ยอาหน้าดึงหน้าเลย
ถือว่าขั้นตอนการ brief ผ่านไปได้ด้วยดี จนพี่ๆเห็นถึงพัฒนาการของน้องออกอแต่ก็อย่าเพิ่งวางใจไป เพราะงานใหญ่สำหรับครีเอทีฟกำลังจะมา นั่นก็คือการควบคุมการถ่ายทำ
ขณะที่เราสั่งร้านนี้ก็กำลังระลึกถึงร้านที่สองแล้วเดี๋ยวเราเฉลยตรงนี้เลยปะ
ไม่
อันนี้ถือว่าเป็นกองแรกเลยปะของการแบบทำรายการตัวเองถือว่าดีตรงที่น้องอาจจะคนเยอะทำงานกันง่ายถือว่าทำได้โอเค
พิเศษลูกชิ้น
7
ไม่
6
อย่านะ
เจก็เริ่มบอก แต่ว่าก็จะ
ห้องวันนี้น้องอาจจะมีความเดินชนกันอยู่บ้างน่าจะเกิดจากการไม่ได้แบ่งตำแหน่งว่าใครควรจะอยู่ตรงไหน standby อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยเดินตามกันเป็นขบวนขบวนขบวนจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่ถ้าเกิดในการทำงานจริงจังที่มันเป็นกองใหญ่แขกเยอะหรืออะไรเยอะที่มันต้องมาอยู่ในพื้นที่สาธารณะอ่ะ มันก็จะไปขวางกีดขวางกันแบบจราจรของคนในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
นึกออกแล้ว เอาฝั่ง
จริงๆพี่ว่าจริงๆพี่เจนขี้ลืมกว่าพี่นะ พี่ว่าพี่จำเก่งอยู่นะก็จำเก่งกว่าพี่เจน
สนุกอ่ะวันนี้โอเคค่ะนี่อาจจะเป็นแบบเพราะถ่ายนี่คนสุดท้ายด้วยน้องอาจจะได้คอมเมนต์จากสองคนแรกมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับมาภาพหนูโอเค
ทางด้านเด็กฝึกตำแหน่งประสานงานอย่างน้องเบลกับน้องอาก็ได้แบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบอย่างชัดเจนว่าใครจะต้องทำหน้าที่ประสานงานในส่วนไหนบ้าง
ถ้าของหนูงานหนูก็จะเป็นแบบว่าคอย support เพื่อนๆแล้วก็หนูก็จะมีดิวสถานที่ที่เราจะไปถ่ายอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวจะ recheck อีกทีว่าจะต้องทำอะไรบ้างที่แบบว่าต้องประสานกับดิวกับพี่รถกระปอแล้วก็กับพี่วิน กังวลคือกลัวมันไม่เป็นไปตามแผนที่แบบ produce กับครีเอทีฟเขาวางไว้อะ
ดูเหมือนว่าน้องๆประสานงานจะเตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีแต่ดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นทำให้น้องอาออกอาการอยู่ไม่ติดแบบนี้
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น กำลังดิวรถกระป๋อค่ะตอนแรกอะคือดิวไปแล้วมีฝรั่งอะกระโดดขึ้นรถเขาไปแบบว่าเขาไม่ได้อยากจะรับ บอกครึ่งซอยแล้วครึ่งซอยคือตรงไหน รถติดมากจ้า รถกระป๋อทำพิษพวกหนูเขาเบี้ยวนะหนูแก้ไขโดยการเรียกรถกระป๋อคันที่แบบขับผ่านไป พี่ให้เพื่อนไปก่อนแล้วหนูก็รอเรียกอีกคันหนึ่ง
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ครับ
เรียกว่าสามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีทำให้กองถ่ายดำเนินต่อไปได้แต่ถ่ายทำไปได้ไม่นานปัญหาเล็กเพิ่งจะหมดไปปัญหาใหญ่ก็เข้ามาแทรกกับอุปสรรคที่อยู่เหนือการควบคุมอย่างเหตุการณ์นี้ที่ทำให้การถ่ายทำของพวกเขาต้องหยุดลง
อยู่ดีๆมีใครก็ไม่รู้ลากสายไฟโผล่มา อันนี้คือต้องแก้ปัญหาตอนนั้นเลยว่าจะเปลี่ยนมุมหรือจะยังไงเพราะว่าพี่เจก็มาถึงแล้วมันก็เลยอันนั้นเป็นปัญหาที่หนูไม่ได้คิดว่าอยู่ดีวันนี้จะมีคนมาลากสายไฟตัดหน้ากล้องอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนมุมตอนนั้นเลยบอกตากล้องเลยว่าให้พี่เข้าทางนี้แทนแล้วรับแคนดิดจากฝั่งนู้นแทนได้ไหมอะไรเงี้ยแก้ตอนนั้นเลย
แม้ว่าการถ่ายทำจะเกิดเหตุการณ์ที่อยู่เหนือการควบคุมแต่น้องๆแต่ละคนก็สามารถรับมือกับปัญหาและแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าจนผ่านพ้นไปได้เป็นอย่างดีจนพี่ๆที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญถึงขั้นเอ่ยปากชมกันเลยทีเดียว
นี่ว่าน้องคิดเกมกันมาได้ดีนะ
สนุก
สนุกนะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
มีการแบบถ่ายปกไปเยอะๆเผื่อเลือกเผื่อใช้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีคิด action หลายๆ way ว่าแบบว่าหรือเป็น way เล่าเรื่อง tech แบบลึกนะสนุกสนุก
ก็คือ
รอดูตัดแล้วกัน
รอดูเพราะว่ามันสรุปอะไรไม่ได้ต้องรอดูก่อนว่าออกมาเป็นยังไง
แม้ว่าขั้นตอนของการถ่ายทำจะเสร็จสิ้นลงไปแล้วแต่ยังเหลือขั้นตอนที่ฝั่งตัดต่อและ motion graphic จะต้องรับไม้ต่อทำให้รายการของพวกเขาที่ถ่ายทำออกมาสมบูรณ์แบบและสนุกที่สุด
มันเป็นงานเพื่อนๆเนาะแล้วก็เพื่อนๆเขาตั้งใจทำกันมามากคือเราเป็นขั้นตอนสุดท้ายไม่ค่อยกดดันแต่รู้สึกตื่นเต้นมากกว่า
เห็นฟุตแล้วเป็นไงบ้าง
เยอะเหมือนที่คิดไว้เลย
เพราะว่าปกติที่เคยตัดกันมามันจะมีแค่ประมาณ 2-3 กล้องแต่นี้มันโกปง GoPro
กล้องมันเยอะ
ใช่กล้องมันเยอะกว่าที่เคยทำมา
การทำ CG หรอ
ของกันจะเป็นป้ายไฮไลท์ตัวกรอบแล้วก็พวก transition
จริงๆเราก็จะต้องออกแบบต่างๆไว้รอก่อนพอ edit เขาตัดเสร็จเขาจะส่งฟุตมาให้เรา
คุณแบ่งหน้าที่กับกันยังไงบ้างอ่ะ
ก็คืออย่างหลักๆครับเราจะแบ่งกันทำคนละประมาณ2 draft แล้วเอามาเลือกเป็น choice กันอะไรเงี้ยแล้วก็ final ออกมาเป็นงานปัจจุบัน
อันนี้คือแบ่งกันตัดป่ะ
ใช่ครับแบ่งเป็น part แบบว่าผมอาจจะตัดส่วนตรงกลางเพื่อนก็อาจจะตัดหัวกระท้ายอะไรอย่างนี้
มีไทม์ไลน์ไว้แล้วก็คือเราต้องส่ง draft ที่ให้ครีเอทีฟดูภายในวันศุกร์นี้
ซึ่งวันนี้วันพฤหัส
ใช่เรามีเวลาตัดแค่วันเดียว
จริงเหรอ
ใช่
ไม่จำเก่งอย่างนั้นก็จำเก่งของพี่เจ คนก่อนหน้าเขาไม่รู้ว่า
จำเก่ง คือ
ได้เห็นการทำงานจริงของน้องๆแต่ละคน รวมถึงการรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว ถือว่าสอบผ่านกันทุกคน และต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ากับที่น้องๆแต่ละคนอดทนฟันฝ่า และฝึกฝนกันมาอย่างหนักตลอด 4 เดือนเต็ม เพื่อแลกกับประสบการณ์อันล้ำค่า ที่ไม่สามารถหาได้จากห้องเรียน ซึ่งพี่ๆชาว goodday ก็เชื่อเหลือเกินว่า น้องๆจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตการทำงานจริงต่อจากนี้ เพราะนี่เป็นเพียงแค่ก้าวแรกเท่านั้น รวมถึงฝากติดตามรายการจำเก่ง ผลงานที่สร้างสรรค์กันเองทุกขั้นตอน โดยฝีมือของน้องๆ goodday Trainee รุ่นที่ 1 ได้ชมกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอน